สวัสดีครับ
รายการตูมตามสตอรี่นะครับกับผมตูมตามอยู่แล้วและนี่คุณภูเบศนะครับเป็น
อ่า ครับเป็นแขกรับเชิญชั่วคราวครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีคุณจิ๊บคุณจิ๊บคุณจิ๊บนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะกล่าวถึงเรื่องราวของตัวละครโคนันนะครับ จริงๆ อี พี แรกเราอยากจะ ไปที่โมริโคโกโร่ที่เตรียมเนื้อหากันมาสองวันแล้วคุณปวน
ครับ เพราะเราเป็นเป็นตัวละครที่เราชอบชอบอยู่แล้วด้วยอย่าเพิ่งย้าย
แต่ก็มาแต่ก็ต้องวกมาโคนัน
อ่าตามความเหมาะสม
อ่ะเราก็เริ่มจากโคนันก่อนอ่าตัวละครโคนันเนี่ยเป็นเป็นจริงๆ
ไปยังไงครับ
ตัวเขาดังอยู่แล้วเป็นนักสืบจิ๋วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
เขาก็ชื่อว่าคุโดชินิจิใช่ไหม
อ่าใช่
ถูก ชุดดำพวกชุดดำมันเห็นมันก็กระทืบกระทืบแล้วมันก็
ไปแอบไปรู้ความลับเขา
เออไปเอายัดยายัดยาใช่ไหม
อ่า
อ่ายัดเยียดเขาเรียกว่ายัดยา
ยัดยา
ยัดยา
ยัดจริง
เอาหัวต้องชินสิบแปดต่อเก้านะครับกินแล้วรู้สึกตัวเล็กลงแล้วก็เป็นนักสืบตัวที่กระดิว
ๆสับอะไรของคุณเนี่ย
ที่ที่คอยอ่าไขคดีนะครับโดยให้โมริโคโกโร่เนี่ย ตัวเด่นของเราเนี่ยเป็นหุ่นเชิด
เป็น
ร่าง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 
แล้วก็จะมี
เป็นฉากบัง
ทรงร่างทรง
เป็นร่างทรงเป็นร่างทรงอาจจะมีแบบร่างทรงแบบชั่วคราวเช่นโซโนโกะเช่นหมวดตินตงแล้วก็
อ่า
เราแปะหมวด
แต่ไม่แปะรูปนะเขาจะได้เห็นหน้าได้รู้ว่าเป็นตัวไหน
หมวดตินตงอ่าหมวดตินตง หรือหรือตัวละคร อื่นบ้างน่าจะมีแต่ตัวละครตัวเดียวที่ไม่ต้องถูกยิงเข็มก็คืออากาศะ
อ่า
ฮิโรชิที่สามารถยืนแล้วก็ทำปากวิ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 
อ่าเขาเขาเขารู้กันอยู่แล้วเขาเตรียมกันมา
มันทำได้ไงอ่ะมันทำได้ไงอ่ะ พูดแล้วต้องพูดให้เป็นเหมือนอะไรเนี่ย
เออยากยากนะเอาคนจริงอะยากถ้าในแง่อนิเมะอาจจะ
เออ อ๋อคุณคุณ
ง่าย
ซ่อมพัดลมตอนผมถ่าย พูดเล่นนะแซวอ่ะนั้นตัวละครตัวนี้ก็มีเส้นเรื่องที่ดำเนินฉะนั้นบุคลิกของเขาเนี่ยก็จะเป็นคนฉลาดเฉลียว
เอาเปลี่ยนทีมงานแล้วอะ อืม
เก๊ก เก๊กมันเก๊กเออ
เก่งเลยนะ
มันเท่เท่แต่เขาเป็นคนที่ช่วยชีวิตคนได้เยอะในขณะเดียวกันก็ฆ่าคนได้เยอะ
ครับ อืม อ้าว
เอาไปไหนก็เห็นตายกันหมดเห็นตายกันหมด
แต่ว่า
ฉันไปคุยกับพ่อแม่เธอมาแล้ว ไม่ว่าจะให้ทำอะไรเขาก็ยินดีจะชดใช้แทนเธอ <laughs> น่าดีใจนะที่มีพ่อแม่รักลูกขนาดนี้น่ะ
ผมผมยกโทษให้ไม่ได้ ที่พ่อแม่ของผมต้องมาพลอยเดือดร้อนไปด้วย
นี่ก็คือตัวละครโคนันฉะนั้น ก็มีพันกว่าตอนแล้วนะพันกว่าตอนแล้วที่ดำเนินการมาใช่ไหมครับคุณจิ๊บคุณจิ๊บดูบ่อยไหมโคนันไม่ค่อยดู
ไม่ค่อยดูซะส่วนมากจะเป็นวันพีซ
เออน่าจะเป็นวันพีซแล้วก็เรื่องอะไรเฮนไตอะไรทุกอย่างเลยแหละ
<laughs> ไม่ไม่น่าใช่
อันนี้เป็นเรื่องไหมไม่ใช่เรื่องนะ
<laughs> ไม่น่า
เอ้ย
ไม่ใช่นะ
ใช่
มันก็มันก็เป็นเรื่องนะ
เออ
อืม
ถึงถึงแม้ว่า เขาจะฉลาดยังไงแต่ผมก็ยังชอบโมริโคโกโร่เหมือนเดิมฉะนั้น อี พี นี้เราก็จะมาสิ้นสุดกันแค่นี้นะครับไม่ต้องกล่าวอะไรเยอะเพราะตัวละครนี้มันเก่งอยู่แล้ว เอฟ บี ไอ เชื่อถือนะ ซี ไอ เอ หวั่นกลัว
โอ้
นะ
โห
เอ่อกรมตำรวจนี่หงุดหงิดก็ไม่ค่อยชอบหรอกมันชอบมันนิ่งนิ่งไง
อ่า
นะคือคือบุคลิกของเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า
ก็มีพ่อชื่อคุโรยูสกุมีแม่ชื่อคุโรยูกิโกะนะฮะ
โอ้นี่เขาระดับเทพทั้งนั้นเลยนะแต่ละคน
ระดับเทพระดับเทพเก่งๆกันทั้งนั้น
สื่อสารกันได้โดยแค่เดินผ่านก็พอ
อ่ามีแฟนเป็นโมริรันมีกิ๊กเป็นไฮบาระไออะไรอย่างเงี้ยนะว่าไม่ถูกใจทุกว่ามีคนคนไม่ชอบแน่เลย อ่ะครับก็ประมาณนี้นะครับนั่นคือเรื่องราวของตัวละครของโคนันวันนี้ลาไปประมาณง่ายๆอย่างนี้เลยสามนาทียังอ่ะ
จบง่ายๆอย่างนี้เลย
สามนาทีหกวิครับ
อ่าก็จบกันแค่นี้ เดี๋ยวข้างหน้าโมริโคโกโร่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าน่าจะยาวกว่านี้ดูทรงแล้วสวัสดีครับ
มาแค่นี้จริงๆเหรอ
ต่อไป